สำหรับโอกาสนี้บรรดาท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานศีลสมาทานประกรมรมทานแล้วตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งใจสดับปฏิเวทาที่จะปฏิบัติได้เข้าถึงพระอนาคามีเมื่อคืนที่แล้วได้พูดมาถึงตอนตัดกรรมมชันทะ ความจริงตอนนี้ถ้าจะกล่าวว่าหนักมันก็ไม่หนักสำหรับคนที่มาใหม่รู้สึกว่าจะหนักสักหน่อยแต่ว่าคนเก่าถ้าใช้อารมณ์จริงๆมันก็ไม่มีอะไรจะหนักรู้ว่าความรู้ของพระโสดาโดาบันสิกธาคามีเราผ่านกันมาแล้ว โดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งพระที่บวชมาตั้งหลายปีฟังกันมาทุกวันแล้วก็ฟังกันวันลหลายครั้งถ้าใช้อารมณ์เป็นกุศลจริงๆเมืว่อตั้งใจจริงๆว่าเราบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาเพื่อหวังจะตัดกิเลสให้เป็นสมุทเฉตบาหารก็ไม่เห็นจะมีอะไรหนัก ถ้าใช้อารมณ์นั้นให้มันเป็นปกติสำหรับวันนี้ก็อย่าพูดถึงการตัดโทสะและก็จะสรุปเรื่องนาคามีเลยเพราะว่าเป็นของไม่ยากการศึกษาม,มาตามลำดับไม่ใช่ของหนักถ้าโดยวิธีปฏิบัติแล้วท่านมัได้แยกกันออก หลังจากที่ได้สกิทาคามีผลแล้วมีทีพิจรารณาเขาพิจรารณารวมกันเลยเพราะว่าของเหล่านี้เราผสมกันมาแล้วตั้งแต่อนาสกิทาคามีเป็นอันว่าอารมณ์สำหรับอนาคามีนี้อย่าลืมว่าต้องใช้สมาธิหนักคำว่าสมาธิหนักไม่ใช่นั่งหนัก ไม่ใช่ว่าไปนั่งแต่บันกันตั้งเก้าชั่วโมงสิบชั่วโมงไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนั่นค่เร่าโง่หนักไม่ใช่ฉลาดหนักคำว่าใช้สมาธิหนักก็หมายความว่าใช้ให้มันเป็นอารมณ์เป็นปกติอย่างในด้านอาสุสัญญาตัดการมาฉันทะ เราเห็นคนเห็นสัตว์เห็นเราเห็นเขาเห็งใครทั้งหมดมันสกปรกไปเสียหมดจับอระสกรม์ฐานให้ซึ้งใจให้มันทรงอยู่ในใจมันไม่คลายไปจากจิตความรักในเพศความปรา,าปรถนาในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสมันจะมาจากไหนเพราอความปรารถนาจริงๆมันมาจากใจ ในเมื่อใจเขาเรามันตัดเสร็จแล้วแล้วก็อะไรไมันจะเกิดเ er <c oughs> นื้อแท้ของอารมณ์มันมีอยู่เท่านี้ตอนนี้มาว่ากันถึงปฏิฆะคือความกระทบกระทั่งในจิตคำว่าปฏิฆะนี่หมายความว่าอารมณ์ที่สร้างอาการของจิตให้เกิดความไม่พอใจกระทบนิดไม่ชอบใจ กระทบหน่อยไม่ชอบใจคี่ว่าในเมื่อเราผ่านพระสกิธาคามีมาตอนนั้นจะรู้สึกว่าอารมณ์ใจของเรามีอภัยภัยอาัยยภา,ยภา,ยภายนเป็นปกติเนือมีอภัยทานเป็นปกติเราให้อภัยกับคนที่มีความผิดเว้นไว้แต่ว่าผิดระเบียบวินัย ระเบียบวินัยกฎข้อบังคับนี่เว้นไม่ได้ถ้าเว้นแล้วเราเป็นคนขาดเมตตาหรือว่าจะปล่อยเขาเลวเกินไปนะั้นไม่ได้ถ้าเล่ารักเราสั่งสอนไม่ได้ตักเตือนไม่ได้ก็ขับไปเสียเลยอย่างพระพุทธเจ้าท่านทำไม่ใช่ว่ามีเมตตาจิตแล้วก็เมตตากันเสเรื่อย จะดีจะชั่วก็ไม่ตายเขาไม่ตายแต่เฉพาะคนดีเท่านั้นเต่คนที่เอาดีไม่ได้เนี่ยเขาไม่เมตตากันแม้แต่พระพุทธเจ้าก็ไม่เมตตาเจนดนว่อยามไปชนะเป็นคนโหดือโหดดันพระพุทธเจ้าก็ไม่สอนให้ไปชนะเป็นประโสดาสิกธาคานาคารหัน อยากดือ้อยากได้ก็ปล่อยทรงเดชสั่งให้สงพลมลลงพรมทันเสียไม่คบคาสมาคมกับพระชนะในที่สุดพระชนะเกิดความน้อยใจพระองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาส,สนานี่เคยเป็นคู่สาชาติกันมาตั้งแต่กเกิดเคยเป็นสหายกันมาตั้งแต่กเกิด เล่นกันมาตั้งแต่เด็กเวลาจะออกมาหาพิเนศกรมลก็ได้ในฉันนะเป็นคนจงมากันถกกันถกและกันถกะก็ะมีเราพูดเดียวเท่านั้นที่เป็นคู่หูกันมาในการก่อน mm. เวลานี้องค์สมเด็จพระจินวรสั่งให้สงลงพรมทัน mm. ไม่คบค้าสมาคมด้วยเกิดความน้อยใจ ในที่สุดก็ตัดอะไรในชีวิตเอามีโกนมาช่วยคอตายแต่ว่าการตายของระชนะไม่ไร้ผลเพราะอาศัยที่ตนตัดอะไรในชีวิตไม่คิดว่าจะทำอะไรต่อไปเห็นว่าไม่มีใครเขาคบเราก็ไม่ควรจะอยู่ในการที่อยู่นี่มีความทุกข์นี่ก็ว่าอาศัยขันห้าเป็นปัจจัย มีความเบื่อหน่ายในขันห้าในที่สุดพระชนนะก็ตายเมื่อตายแล้วเพราะอาศัยจิตที่หมดอะไรในขันห้าท่านก็ไปนิผ่านอันนี้เป็นเจริยาเมตตาอันหนึ่งที่เราจะพูดกันว่าพระพุทธเจ้าไม่เมตตาเลยก็ไม่ได้ที่ว่าไม่เมตตาก็มองอย่างชาวบ้านว่าคนที่เป็นสายชาติคบค้าสมาคมกันมา ทำไมพระพุทธเจ้ายังได้ทรงให้สงตัดขาดจากบุคคลนั้นก็เพราะว่าพระพุทธเจ้าเห็นว่าถ้าขืนเอาใจมันจะเร็วมากเกินไปจเจ้าดีไม่ได้ก็เลยต้องไม่เอาใจปล่อยให้รู้สึกตัวเสียไว้าการประพฤติปฏิบัติแบบนั้นมันเร็วไม่คู่ควรกับผ้ากาสาวพัด ถ้าองค์สมเด็จพระสมนสวัสดิ์อาจเจ็บทราบเพราะว่ามีพระพุทธญาณพิเศษถ้าบาท t าองสมเด็จพระบรมโรคกระเทศลงโทษแบบนั้นพระชนะจะมีความรู้สึกตัวและความจริงก็เป็นชิ่นนั้นนี่เป็นว่าคำว่าเม่ตานีไม่ใช่ไปนั่งเอาใจกันดีก็ให้ มายความว่ามือนักปกครองมือหนึ่งต้องถือไม่เรียวอีกมือหนึ่งถือขนมถ้าดีก็ให้รางวัลถ้าไม่ดีก็ลงโทษแล้วก็จะมาอ้างเหตุอ้างผลว่าเคยทำความดีอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ดูด,ดูตัวอย่างพระชนะซึ่งเป็นคู่สายชายกันมาแท้ๆเป็นเพื่อนเล่นกันมาต่อมาก็เป็นในสายนาทีเป็นคนสนิท จนกระทั่งองค์สมเด็จพระธรรมสามมิจจาสมเด็จอกสูมหาพิเนศกรมก็ได้ในฉันนะคนนี้แหละเป็นคนจูงมา้าออกมาแต่ทําไมสมเด็จพระบรมศาสดาจึงสั่งสงรงลงพรมทันถ้าจะพูดกันอย่างชาวบ้านก็เรียกว่าไม่มีความกตัญยูต่อเพื่อน แต่ถ้าหากว่าจะใช้ความเมตตาปราณีเพื่อนก็จะเร็วเกินไปจะมีเวทีเป็นที่ไปขอท่าน,นหลายจำเรื่องนี้ไว้ให้ดีเมื่อบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาจงอย่าคิดว่าจะต้องมีคนเอาใจเสมอไปพระธรรมวินพระวินพระธรรมวินใน,นมีอยู่ ถ้าเรามีความเคารพในองค์สมเด็จพระบรมครูปฏิบัติอยู่ในธรรมะละวินยัยไม่มีใครเขาว่าอะไรหรอกนอกจากคนเลวเท่านั้นที่เขายะว่าแต่วาจาของคนเลวเป็นวาจาที่ไร้สมรรถภาพยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานเราจะไปสนใจอะไรกวาจาของคนเลวถ้าเราเชื่อคนเลวเราก็จะเลวไปด้วย เราไม่ควรจะบูชาวาจาของคนเลวก่อนที่จะบูชาเขาก็ดูปฏิปทาเขาเสียก,ก่อนว่าเขามีความประพฤติดีหรือมีความประพฤติเลวถ้าเรามีความประพฤติเลวยอมรับนับถือเขาคำว่าบูชาแปลว่ายอมรับนับถือเราก็เลวไปด้วย อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่จะตัดปฏิฆะคือความรู้สึกในใจที่ไม่พอใจเกิดขึ้นกับเราการตัดปฏิฆะความไม่ชอบใจนะมันตัดนิดเดียวตัดตามพระบาลีว่าตนาจทยาตานังจงกล่าวโทษโจยความผิดอารมณ์ของเราไว้เสมออย่าไปกล่าวโทษโจยความผิดของบุคคลอื่น แล้วก็จงทำใจให้แช่มชื่นเดิมนาดเมตตาความรักในพรหมวิหารกรุณาความสงสารอารมณ์จิตชื่นบานปรารถนาในการเกื้อกูลมีอารมณ์อ่อนโยนหมายความว่าเห็นใครเขาดีพรอยินดีด้วยแล้วก็น้อมเอาความดีที่เขาก็ทำแล้วมาประพฤติปฏิบัติ เรียกว่าลอกแบบจากความดีของเขามาใช้อุเบกขาสิ่งใดที่ไม่เกิดกับเราถ้าเป็นเหตุที่ไม่พอใจถ้าสิ่งนั้นเป็นกฎธรรมดาของโลกเราก็วางเฉยเท่านี้มันก็หมดเรื่องแต่ว่าถ้าหมดเรื่องแค่นี้นะมันก็หมดเรื่องแค่สมถภาวนา เราต้องต่ออีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องวิปัสนาภาวนาในด้านวิปัสนาภาวนานี้พอผมขอยึดอริยสัจเป็นสำคัญเพราะว่าอริยสัจนี่เป็นธรรมะที่องค์สมเด็จพระพักกวรทรงบรรล,ลุเองค้นคว้ามาเองพระพุทธเจ้าจะเทศที่ไหนก็ตามท่าเทศชาดก สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจะทรงนำเอาเรื่องของชาดก,กันมายกเป็นตัวอย่างแล้วก็ทรงสรุป,ปด้วยอริยสัจสี่ผมไม่เคยเห็นพระพุทธเจ้าสรุปด้วยอะไรสรุปด้วยอริยสัจสี่ฉน,นวิปัสสนาญาณผมถืออริยสัจสี่เป็นหลักอริยสัจสี่ก็คือขันห้า หรือว,ว่าวิปัสนาญาณก็มองขันห้านั่นเองแต่ว่าคำอธิบายและคำพูดํำนวนต่างกันถ้าเราฉลาดจะเห็นว่าการทั้งสมอย่างนี้ไม่ต่างกันคืออริยสัจสี่ก็ดีการพิจารณากันห้าก็ดีหรือวาพิจารณาวิปัสนาญาณเก้าก็ดีเหมือนกันถ้าฉลาด ถ้าโง่มันก็ไม่เหมือนถ้าฉลาดใช้ปัญญานิดเดียวไม่ต้องสอนกันมากมันก็เหมือนไอ้แระเภทที่บอกว่าไม่รู้เนี่ยเก็บก็ไม่สมั่งเถอะอะไรก็ไม่รู้ยันน้นก็ไม่รู้นี่ก็ไม่รู้ไอ้คาว่าไม่รู้เนี่ยมันไม่น่าจะมีมันต้องแกล้งไม่รู้เร็วทําไมเราจึงรู้ รู้จักการทำความเลวเรารู้จักถ้าเราจะรู้จักทําความดีสมั่งไม่ได้หรือเป็นอันว่าเราต้องโทษใจของเราไ้เสมอมองดูเลวใจไว้เป็นสำคัญอย่าดูดีแล้วก็มันน้อมใจว่าไอ้ปฏิฆะความไม่ชอบใจทําใ้้ลมใจขุ่นโมนี้มันดีตรงไหนมันเกิดประโยชน์กับใครบ้าง มีใครคนไหนบ้างที่เป็นคนเจ้าอารมณ์ขี้มโหโทโสไม่ชอบใจคนนั้นไม่ชอบใจคนนี้คนประเภทนี้ชาวโลกพวกไหนเขานิยมคนที่จะนิยมคนพวกนี้ก็คือคนบ้าก็เพราะอาการอย่างนั้นมันเป็นอาการของคนบ้านคนดีเขาไม่ครบที่จะชอบใจกันก็เฉพาะคนบ้าเท่านั้น ในเราก็นำมานั่งในก,กว่าไอ้บ้านนี่เราชอบไหมคนมโหโทโสนี่มันไร้สติสัมปชัญญะอยากจะพูดอยากจะดา่าอยากจะอะไรก็ว่าตามอารมณ์อยากจะทำชั่วทำเลวทำซ้ำก็ทำตามอารมณ์ไม่ได้มองดูกำลังใจของชาวบ้านชาวเมืองไม่มีความเห็นอกเห็นใจตั้งใจสร้างแต่ความชั่วยอย่างเดียว อย่างคนอื่นเขาสร้างเราก็ทําลายมันเสียเขาสร้างความดีแล้วก็สร้างความชั่วเขาต้องการความสงบเราก็ส่งเสียงรบกวนอันนี้มันเป็นอาการของความชั่วดีไหมละ่ะไม่ดีถ้าเขากวนใจเราบ้างเราก็ไม่ชอบใจถ้าเราไปกวนใจเขาเขาจะชอบใจไหมไม่มีใครเคารพชาเราหรอกมันเลว แล้วก็นั่งด่าตัวเองไว้ทุกวันเย่าไปชมตัวเองแล้วก็น้อมมาถึงอริยสัจควบกับมาพมิหารสี่หรือว่าควบกับกสิณสี่ก็ได้ตอนนี้ต้องเล่นอริยสัจให้มากอนาคามีนี่ถ้าพวกคุณทิ้งอริยสัจพวกคุณพังไม่มีทางความจริงอริยสัจนี่เรารู้กันมาตั้งแต่ต้น เราทํากันมาแล้วเราประพฤติกันมาแล้วแต่ว่าเราไม่จํากันเองนี่ผมพูดถึงว่าคนที่ไม่สนใจอริยสัจเป็นไงเป็นทุกข์ตัวทุกข์ตัวนี้แหละต้องมองให้มันเห็นหนึ่งคนที่มีความโหดร้ายในจิตคนนั้นมีแต่ความทุกข์เห็นไหม มือไวลักขโมยเขาทุกใจเร็วคบหาสมาคมกับใครไม่ได้ยืดออยางลูกเขาเมียเขาเราก็ทุกเพราะเขาจะล่อกรกะบ,บานเขาตีหัวอย่างดีอย่าปืนน้อยก็ให้ตายไปโูดปวดมดเท็ด ใครเขาจะคบพาสมาคมด้วยคนเวลานี้ตายกันมากก็เพราะขาดสัจจะดื่มสุรามีไรเหลวเหลวทางนั้นมองดูมุมของความเลวกดข้อบังคับระเบียบวินัยประเพณีกฎหมายถ้าเราละเมิดมาไรเราเลวมานั้นวันหนึ่งวันหนึ่งแล้วก็มาจ้องมองอารมณ์ความเลวของเรา เอาสังโยชน์ิเะการมานั่งอ่านนั่งดูไม่ตรงไหนหนอที่เรายังค้างอยู่หนึ่งถึงห้าคือสกายทิฐิเรายังมีความลหลงไหลไฟฝันในร่างกายของเราหรือเปล่าเห็นว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราหรือเปล่าถ้ายังเห็นอยู่เราเลว มิจิกิจช้าความสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงป,กรกประกอบไปด้วยเหตุผลเราพยายามฝ่าฝืนกฎข้อบังคับนี้บ้างหรือเปล่าหรือฝ่าฝืนคําแนะนําขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทกกพธเจา้าหรือเปล่าถ้าฝ่าฝืนเราเหลวเห็นไหมเราเบียบประเพณีกฎข้อบังคับไปจำถิ่น ที่เขามีอยู่เราฝา่าฝืนหรือเปล่าเรามีความท่านงตนหรือเปล่าถ้ามีเราเลวลงความมองเลวมาให้พบศีลพระตาบรามาตโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งพระนาคามีนี่ถ้าคนทรงถึงแล้ว อารมณ์จิตของท่านผู้นั้นจะมีโมโบสตะสินเป็นประจำหรือว่าการง่ายๆจะมีสินแปดเป็นประจำเื่อนการหิวข้าวหิวปลานี่มันไม่มเมีหมดสินแปดประจำใจเป็นปกติขึ้นมาเองโดยไม่ต้องสมาทานความดีมันปรากฏขึ้นมาเต็มที่จะไม่ดีนะ ว่าท่านที่ทรงอนาคามีผลเป็นท่านที่ทรงศินแปดเป็นปกติถ้าคาวรวะคือไม่ต้องบังคับให้ใจมรักษาศินแปดสินแปดม่เกาะติดใจเองโกรธมันไม่ได้นี่เป็นจุดหนึ่งที่เราจะมองพระอนาคามีนี่ในเมื่อเราความโกรธมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ทำไมเราจริงจะต้องโกรธ อารมณ์ของเราปล่อยมันนิ่งๆไม่ได้เลยใครเขาจะดีใครเขาไม่ชัว่วไม่เกียเ่ยวเนื่องหมู่คณะปล่อยไปเลยช่างเขาเขาพูดดีเป็นความดีของเขาเขาพูดเลวเป็นความเลวของเขาเขาทำดีเป็นความดีของเขาเขาทำเลวเป็นความเลวของเขาแต่เราสิอย่าให้มันเลวอย่างเขา คุมกำลังใจในด้านความดีไว้ทำใจให้มันปกติจิตเป็นสุขเราจะไม่ยอมทุกข์เพราะอารมณ์ใจเลวความสุขก็มีมาจากไหนความสุขก็มีมาจากหนึ่งเมตตาความรักกกุ้าความสงสารมุตุตามีชา้าทาิเสียใครโอเมฆขาเฉยในเมื่อเขาเลว เพราะว่าพาออะไรเพราะว่าเราต้องการอารมณ์อย่างนี้เพราะเกรงความทุกความทุกที่มันจะมีมาคือมันจะพาเราเกิดอีกเราไม่ต้องการความเกิดเท่านี้เองไม่อยากใจทรงอารมณ์อย่างนี้เดี๋ยวมันก็หายไอความโกรยไก,กลารกระทบกระัางใจแล้วก็ถืออุเบก้ขาว่าฉ่างมันเองอยากจะเลวเองจงเลวไปแต่ผู้เดียว เราจะไม่เลวกับเองด้วยหมดเรื่องรื่องความวันนี้ขอสรุปเพราะม่ง่ายไม่ยากถึงานาคามมีผม,มเห็นมีอะไรเพราะผ่านสกิทาคาม,มีมมาแล้วมันก็หมดแล้วนี่ความจริงสกิทาคามมีเนี่ยถ้าผมส,มสอนนะมันถึงอรหันแล้วนะนี่ก็มาย่ำเท่าให้ฟังนิดหน่อยเท่านั้น ไมาย่ำเท่ามันก็เสียเวลาคนฟังแล้วมาเสียเวลาก็เสียเวลากันเดี๋ยวจะมาหาไม่บอกขอสรุปลัดว่าจิตเราเมื่อตัดจากกิเลสถึงสกิทาคามีแล้วจงน้อมเอาพระรมำคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบพีแก้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งมุ่งมั่นตัดราคากิเลสให้ขาด นี่ความจริงมันก็อยาขาดจนแล้วนี่มันร่อแร่เต็มทีตั้งแต่สกิทาคามีระหว่างที่จิตทรงสกิทาคามีผลไอคนสวยมันหาไม่ได้แล้วในโลกแต่ถ้าว่าอารมณ์ข้างที่เป็นอนุสมันยังมีหมายความว่าอารมณ์ที่กําลังปกตินี่จิตสบายบางทีจิตมันนึกขึ้นมาได้โอ๋นอคนนั้นดีนะ รูปนั่นดีนะเสียงนั่นดีนะกลิ่นนั่นดีนะรสนั้นดีนะไอ้พวกติดรสติดชาติดสีติดกลิ่นไนะอ้พวกกิเลสหนักทท้งนั้นมันเป็นอารมณ์เลวไม่เป็นเรื่องทอนนี้เนี่ยเมื่อเราจะเร,เราสวสัญญามาตั้งสิทธาคามีเมื่อตัดไปแล้ว <c oughs> ตอนนี้มันคิดว่าถ้ายังมีอารมณ์ค้างอยู่อารมณ์ค้างก็หมายความตอนที่จิตสบ,บายเปื่่อนนสัยเกิดขึ้นพออารมณ์สงบสงัดอารมณ์มันคิดขึ้มานิดหนึ่งั้งรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสระหว่างเพศพอกิจิตขึ้นมานิดหนึ่ง,งส,งส,ส,งงสติมันก็จะโผล่เข้ามาทันกันมันจะตัดทันทีว่ามึงนี่เลวใช่แล้วหรยอ งจงอย่าใช้คำว่าเองใช้คำว่ามึงเราต้องปราบมันถ้าจะสอนให้หยาบก็เชิญดิใครอยากใจสุภาพยังเเชิญต้องใช้ให้หนักถือว่ามันเป็นศัตรูหนักของเราใช้คำให้ในใจให้มันหนักว่ามึงไอตัวเลวนี่โผล่นหน้ามาแล้วเลยกูไม่คบหาสมาคมกับมึง รูปเสียงเรียนรถจสัมผัสที่ไหนวะที่มันจะสร้างความสุขให้กับกูกูไม่ครบพวกกูหลงมึงอย่างนี้กูจึงเกิดต่อจากนี้ไปมึงกับกูเลิกกันมาถึงด้านปฏิฆะก็เหมือนกันอารมณ์ที่มันจะเข้าไปรบอารมณ์ที่สร้างความไม่ชอบใจแก่คนอื่น ตอนนี้ก็โยงสร้างความรู้สึกว่าไอ้เจ้าหนี่เลวเองจะไปนั่งโกรธชาวบ้านชาวเมืองเขาจะไหมไอ้เองมันเรวเองต่างหากไอ้นั่นเป็นเรื่องความเร็วของคนอื่นนี่ก็มึงจะมายุ่งอะไรกับกูล่ะกูไม่เอาแล้วไอ้ความโกรธความเพียมบายความกระทบกระทั่งทําจิตให้ดิ้นโดนทําให้ไม่สบายก็ไม่เอาเองมึงจงไปเสียจากกู กูไม่คบค้าสมาคมกับมึงจิตเราทรงความยิ้มไม่เป็นปกติยิ้มเพราะไม่ตาความรักยิ้มเพราะกรุณาความสงสารยิ้มเพราะมีเมตตาจตจิตกรุณาความมีความอ่อนโยนของจิตพร้อมยอมรับความดีของคนอื่นจิตมีรมสมบายด้วยอุเบกขา ที่เป็นอพยากิตคือเมีารมพระนิพพานเป็นอารมณ์จิตเมียมปโปรง่งจิตเมียมสบายเพราะใจของเราหวังได้แล้วคือพระนิพพานเป็นสองแน่นอนสำหรับเราเป็นอนว่าอารมณ์พระนาคามีนี่ไม่มีอะไรเพราะว่าเราจำจี้จำชัยมัดกันตั้งแต่สกิทาคามี ถ้าถึงอนาคามีมาถึงตอนนี้ยังบอกว่าหนักใจเรื่องกรรมชั้นทะหนักใจเรื่องปฏิฆะผมก็ไม่รู้จะว่าอย่างไงก็ต้องโมทนาด้วยหนักใจก็โมทนาอยู่เกิดต่อไปก็แล้วกันมันจะได้อยู่กับความทุกข์ให้มันช่ำใจให้มีความแน่ใจว่าทุกข์มันดีขนาดไหนจงกว่าจะเบื่อมัน เป็นนั้นว่าสําหรับเรื่องพระนาคามีนั้นไม่มีอะไรยากวันนี้เราก็มาว่ากันว่าถ้าจะตัดปฏิฆาได้จิตจะต้องส่งในอารมณ์ของพรมีหารสี่ให้เป็นปกติควบก,กันกับปริยสัตสีรี่ว่าตัวไม่ชอบใจเป็นบัจจัยของความทุกข์เราไม่ต้องการมันอีกเพียงเท่านี้ ท่านก็อย่าทรงอารมณ์เป็นพระอนาคามีพอถึงความเป็นพระนาคามีนี่อารมณ์จะมีความสุขมากจิตจะไม่ดิ้นรนในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสลองนึกดูมีแต่วความสุขมีแต่วความสบาย รังเกียจในระหว่างเพศร่างกายของเราคนดีคนเองคนดีเราเต็มไปได้วยความรังเกียจเพราะมันสกปรกจิตใจเป็นสุขเพราะไม่มีความโกรธไม่มีความเจ็บปตดมีแต่ความชุ่มชื่นด้วยนาจพรม,มิหารสีและมียอกความการยอมรับรับถือว่าการเกิดแก่เจ็บใจนี้มันเป็นทุกข์เราไม่ต้องการ อันนี้เราเหยียบย่างเข้ามาใกล้พระนิพพานแค่เมือเอื้อมเรามีความพอใจทราบรรดาท่านทั้งหลายคำแนะนำสำหรับวันนี้ก็ขอยุติว้แต่เพียงเท่านี้ขอท่านทั้งหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามมัตยาศัย จึง่อยท่านเห็นว่าเวลานั้นเป็นการสมควรสำหรับท่านสวัสดี